มึงยังไม่ลืมอีกเหรอวะ
ลืมอะไรไว้ต้า
ก็ไอหุ่นนี่ไง
กูสร้างมาเองกับมือนะเว้ยไอ้ต้า จะลืมแม่งได้ไงวะ
ผ่านมา5 ปี เรายังไม่เคยลืมพี่เขาเลยอะ
พวกเราแม่งก็ผ่านเรื่องอะไรมากันเยอะนะเว้ย เรื่องดีๆ เรื่องเหี้ยๆ กูจะลืมแม่งได้ไงวะ ต่อไปนี้ พี่จะไม่หนีแบงค์ไปไหนแล้วนะ เพราะพี่อ่ะ จะอยู่กับเราตลอดเวลาเลย ส่วน เรื่องที่พี่เคยทำไว้กับเราอ่ะ ยังไง พี่ขอให้เราอภัยพี่ด้วย ก็แล้วกันนะ